ครับผมพีรพัฒน์มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็ซ้อมมาเกือบยี่สิบกว่าวันครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชรยินดีครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
ก็มีพี่ดีเซลเล็กแล้วก็พี่ๆในค่ายครับ
โชว์ในค่ายช่วยกันเนาะ ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบปีครับ
เราสูงเท่าไหร่
หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดครับ
น้ำหนักปล่อยๆมามากี่กิโลครับ
ประมาณห้าสิบเก้าโล
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ก็ครบเครื่องครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอกับเพชรไทยแลนด์
ครับ
จริงๆเราต้องเจอกับเสาโทเขาพอดีเขาถอนออกไป
ครับ ครับ
ก็เลยมาเจอเพชรไทยแลนด์แทน
ครับ
เจอกันมาสองไฟต์
ครับ
ไฟต์แรกตอนนั้นต่อยกันที่
จังหวัดบุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์วันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบ
สิบเก้า
ครับ
ชนะเขามา
แพ้ครับครั้งครั้งแรกแพ้ครับ
แพ้เขามา อ๋อ แล้วไฟต์ที่สอง
ครั้งสองไฟที่สอง
ต่อยกันที่
ช่องทูครับ
ช่องถูที่รังสิตหรือว่าที่รังสิตเนาะ
รังสิตครับ
วันนั้นเวทร้อยสิบแปด
ร้อยสิบแปด
อืม ผล
ชนะครับ
ชนะเข้ามา วันนี้ต่อยเป็นไฟต์ที่สาม
ครับ
ช่องทูอีกแล้ว
ครับ
วันนี้ที่ราชดำเนินนะ
ครับ
วันนี้ต่อยกันเวทที่ร้อย
ร้อยยี่สิบสาม
ร้อยยี่สิบสามเมื่อเช้าเหยียบตาชั่งแล้วเกินอยู่
จุดสามครับ
จุดสามไม่มีปัญหาเลย
ครับ
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ก็เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว แล้วเขาเป็นมวยสไตล์อะไรจำได้ปะ
ก็มวยเข่าครับ
อืม แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็มีทุกลูกครับ
อ่า คือใส่เหมือนเดิมเลยทุกรูปแบบที่มีอยู่เปิดตำราไม่ต้องเปิดแล้ว
ครับ ครับ ครับ
เดินหาใส่เลย
ครับผม
อืม และล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ต่อยไว้ที่นี่ครับ
ที่ราชดำเนินนี้นะวันนั้นเราเจอกับ
ครับ ที่เสาโทครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะ
ชนะเสาโทมา วันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบครับ
ร้อยยี่สิบแต่วันนี้มาต่อยร้อยยี่สิบสามนะ ก็คือใหญ่ขึ้นมานิดนึงแต่ก็ไม่มีปัญหาอะไร
ครับ
เรียกว่าวันนี้พร้อมเจอกับเพชรไทยแลนด์เลย
ครับผม
พร้อมเอาชัยชนะกลับ
ครับ
ขึ้นนำว่างั้นเถอะ
ครับผม
พร้อมเลยใช่ไหม
ครับ
ไฟต์นี้เราคุมคุมมาประมาณกี่กิโล
ก็ประมาณสี่ห้าโลครับ
สี่ห้าโลได้ เราต่อยมวยมารวมทั้งหมดนี่เท่าไหร่แล้ว
ก็
หลักร้อย
ร้อยกว่าครั้งครับ
ร้อยไฟต์แล้วเนาะ เราคนจังหวัด
อุบลราชธานีครับ
อ่าฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ก็ฝากพี่น้องชาวอุบลครับช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจผมด้วยครับผมสู้เต็มที่แน่นอนครับ
เต็มที่แน่นอนเนาะ วันนี้คู่เอกช่องทูด้วย
ครับผม
โอเค ขอบคุณมากน้องชาย